แต่เขากลับขับกลับมาหมดเลยอ่ะ
พี่คิดว่าเคสิบน่าจะเข้าเมืองอีกรอบแน่เลยวะ ถ้าคิดนะ คิดในการการที่ไอ้คนนั้นมันชอบอยู่ตึกปูนปิดอะ
อืม รวมตึกของเรา
ไอ้สิบเหรอ
เอ้ย ไม่รู้ จะรอด
ฮะ
น่าจะรอดนะ พี่เปรมพิมพ์เนี้ย
สิบ ทีมถามดิว่าสิบรอดแล้วใช่ไหม เฮ้ยความคิดเป็นไรอ่ะ
เพื่อนโดนที่เดิม
ฮะ ที่ทางไปที่ไหนอ่ะ
เพื่อนโดนที่เดิม ไม่รู้
ไอพี่มา
พี่บ่าว
ที่ทางไปที่ไหนวะไอ้เฮีย พิมพ์ข้อความไปโทรหรือโทรถามดิ
ทางไปบ้านบีจีเพื่อนโดน แต่อีกไม่กี่นาทีมันจะรีแล้วนะยี่สิบหก
ไม่ห่วง ทางตรงไปทางเขา อ๋อลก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 ขึ้นเลยลก
เฮ้ย เฮ้ย ว้าว
ไม่ใช่
ร่อนทอง ทางไปบ้านบีจีร่อนทองทางไปบ้านบีจี
ถูกแล้วน้องเอาถูกแล้ว
แล้วก็มีร่อนทองอีกหนึ่งอัน
โอ้ยเอ้ยอย่าชนนะลูกครับปึ๊บ ตอนต้ม
เฮ้ย เชี่ย
รอดเฉย
เสียงอะไรกอกแก๊กกอกแก๊กขวาวะ เฮ้ยเฮีย
ว้าว เล่นกับพี่เขาหน่อยยากก่อนจะหมดเวลา
ไอ้นี่ลูกมึงถือปืนไปแทงเขาทำเฮียอะไรเออบอกว่า
พี่พี่พี่
ยิงยิงคนบนรถดิยิงคนบนรถดิ
ลูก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 
รถครับปืนบนรถ
ยิงคนบนรถดิ
ขอคนนึงขอคนนึงขอคนนึง
เพื่อนตายพี่ถูกตายพี่ถูกตาย
พี่ลูกดู
พี่บุญอ่ะพี่บุญเรื่องนะครับเดี๋ยวเราช่วยพี่บุญ
เฮ้ยหลังหลังโน้นหลังโน้น
ยิงท้องหน่อยครับพี่ยิงท้องหน่อย
มึงอย่างเงี้ยไม่มันเลยเฮีย
ถนนเห็นป่ะเพื่อนโดนตรงถนนน่ะถนนตรงเดียว
หน้าหลังแวนแวนมึงอย่างเงี้ย เฮียกันกินนัง
ยิงทีพี่
พี่กูจ๋าว่ามึงเงียบทำไม
เฮ้ยลงเปล่าเฮ้ยลงลงเปล่าลงเล่นดิไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเสี่ยวหลบนี่กูดิมึงหลบนี่กูดิ
อย่ายิงหนูดิได้ลงนะทีได้ลงอ่ะอย่ายิงได้ไหม นานทีได้เล่นนะ
ปืนรถดิมึงเอาปืนรถดิมึงเอาปืนรถดิ
เป้ง
ไอ้เหี้ย
เป้งงงเลยงงงงเลยงงเลย
ยิงกูดิยิงกูดิยิงกูหน่อยยิงกูหน่อยดิ
เอ้ยหลังเข้าวิน
เพื่อนมึงพกตังค์เยอะดีว่ะ
อะไรกับพี่กู
เฮ้ยมาช่วยนี้ช่วยแวนหน่อยช่วยแวนหน่อยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มาช่วยแวนหน่อย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ไอ้บ้านขอโทษนะน้อง อะไรกับน้องกู อะไรกับน้องกู
เออช่วยให้ช่วยให้ช่วยให้
ดูดิ
ช่วยให้ช่วยให้
เออไม่เป็นไรใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นนะ
ใจ
ใจเย็นนะ สุดหล่อใจเย็นนะสุดหล่อ
สุดหล่อไม่เอานะ
สุดหล่อใจเย็นนะใจเย็นสุดหล่อ
อะไรทำไมมาตายแทนเพื่อนป่ะมาตายแทนเพื่อนป่ะ
ใจเย็นนะ ลงน้ำนะไม่ทางเดียวลงน้ำอย่างเดียวเลยตอนนี้ เป้ง
ย่าเขาเสี่ยวอ่ะย่าเขาเสี่ยวอ่ะดูดิอุ้ย
เฮียอะไร
ลงน้ำ
เฮีย ฝึกอะไรก็ได้นะครับแต่ไปช่วยไปฝึกให้เก่งกว่าพวกกูนะเฮีย บีมเลยอ่ะอีบีมเลยอ่ะ
โอ้เสียงเดียวเลย ลืมพกสมองมาด้วยดิ
มีข้าวป่ะเพื่อน วิเอดีบีเฮียเจม
ไฟอยู่มั้งเฮ้ยข้างหลังไฟอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยช่วยก่อนช่วยก่อน
ข้างหลังไฟอยู่
ไหนวะ
ฝั่งไหนวะพี่
ไหนอะ
นู่นสะพานสะพานถนนถนนถนนแซมทางถนนแซม
ใครมีกล่องซ่อมมาพี่
ของมาแจกว่าวะ
ขึ้นมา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 
ไอ้พวกเหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยพวกปัญญา
สี่ห้าสี่พี่
แล้วจริง ไหนอะ
ไม่รู้อะ
ไหนอะ
สะพานคือฝั่งไหนอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยกล่อง
โอ้ยโอ้ยเฮ้ย
มินิกู มินิกู
ลงมาลงมาไปลงไปไปลงไป
ลงบ้านไปกลับกลับไป
ลงมาไปพี่ลงมาไปลงมาไป
เรียกลงเถอะเรียกลงบ้านแล้วใครถึงบ้านแล้วเรียกช่างให้ด้วยพิมพ์บอกเลย อุ้มอุ้มไม่ได้แล้วครับเวลาหมด ขอบคุณทุกดาวขอบคุณทุก supporter ด้วยนะครับดาวไหนที่เหมือนขอบคุณครับไหนที่ไม่ขอบคุณขอโทษด้วยนะครับ มันนะโคตรมันเลยฮะ
เชี่ยเฟี้ยวว่ะพี่ไม่มีใครหายเลย
โอ้ยมันน้องหันซ้ายหันขวาพี่เจอหมดละวันนี้ ยิงก่อนเนี่ยว่าเลย ยิง
รอบหน้าเราต้องอธิบายให้ครบ
ไอ้เหี้ยอย่างเดี๋ยวก่อนว่าเลยเจอตำรวจด้วยเจอมันด้วยเจอทุกอย่างเลย ไอ้เหี้ย
ของแรงจริงจัดให้ทุกอย่าง
โอ้ย
ชนอะไรอ่ะ
บอกแล้วน้องมีของแค่นี้ พ่อปีเตอร์ดิ
ไม่รับ
อุ้ย
อุ้ย ใครวะน่ะ
ไม่เห็นศพด้วย ไม่เห็นรถด้วยนะ ประเด็นอ่ะ
น่าจะแบบขับชนอะไรแล้วมันระเบิดปะ เขาเด้งมาเราโดน
ไม่ใช่หนู
สามหกเก้าครับ ครับ
กันละ
อ่ะ ซ่อมหนึ่งครับซ่อมหนึ่ง ซ่อมหนึ่งครับ
ซ่อมใช่ไหมคะ
ใช่ครับซ่อมหนึ่ง ไม่มีตังค์ด้วยเทสไม่มีตังค์
มีมีมีพี่ ช่างบอกแล้วครับ
หนึ่งเจ็ดหกครับหกร้อยห้าสิบครับ
ช่างกระเป๋าอะไรครับ
เออได้กว่านี้ได้ไหมครับเออ
มีมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งนะครับอยู่ตรงตู้เอทีเอ็ม
เดือดเหรอเมื่อกี้
ขอบคุณครับ
เมื่อกี้ไม่เดือดเลยเหรอ
ขอบคุณค่ะ ให้เชิญรถให้ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็ดีครับ
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เจมเจม
ว่าไงจงจง
ไม่มีอะไร
เอ้ย เรียบร้อยครับผมมาครับ
ครับเจมเจม
ครับเจมส์ครับ
เรียบร้อยค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
เรื่องของมันเลยเนาะ
มันจ้า
มันจริงน้องพี่หันซ้ายหันขวาตอนช่วยเพื่อนเจอทุกอย่าง ยิงไอ้ชา ไอ้เชี่ยได้อย่างโง่ตอนที่พี่บอกว่าตอนเราขับขึ้นสะพานมาแล้วพี่เห็นอะ ไฟเสือกไม่ปิด
อ๋อ
ไอ้เหี้ย อุ้มคนครับปิดไฟด้วยไว้น้องเหี้ยตอนคืนมันเห็น เติมนะครับพี่เก้าห้าเจ็ดสาม
มันหลอนปะ
อะไรวะ
มันมันอุ้มเราเกือบเกือบหมด
โอ้เกือบหมดแล้วไม่
ไม่น่าจะหลอนนะว่า ไอ้เหี้ย
พี่ถ้าเวลาคุกมันอยู่แล้วรี
เฮ้ยขอตังค์กันดิมีตังค์บ้างกันตังค์
หนูมี
ตังค์ขอตังค์
ลงรถไม่ได้
แล้วคนมีตังค์ใช่ป่ะพี่เลิฟ
มีมีมี
ขอหน่อยเดี๋ยวพี่ขอแม่มาเลย เก้าแปดศูนย์ครับพี่
เรียกว่าแม่งร้อนจัดไอ้สัตว์อุ้มไม่หายสักคนเลย
ร้อนจริง
ร้อนด้วย
ร้อนจริง
แก๊งเลยนะเมื่อกี้
ไม่ใช่แค่ตัวแล้วพี่ตัวผมบอกก็เติมมันไม่ได้
พี่น้องผมเติมให้พี่ป่ะพี่พี่เติมได้ปะ
เออเติมให้หน่อยเดี๋ยวพี่จะสั่งไม่ได้ด้วย
ไปเถอะปะเติมพี่เติมได้ปะ
ได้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  ไม่ซื้อถังไม่ได้เสียดายเดี๋ยวเข้าเข้ามาซื้อได้ กลับเข้ามาค่อยกลับใหม่ เอาเลย
มึงแม่งฉลาดว่ะ
ไม่เกี่ยวครับ
ตีเข้ามานี่โอเคไหม
มันอยู่
เปมพี่เปม
เฮ้ยพวกมึงเล่นดี
ไม่มันอุ้มมันอุ้มมันอุ้มเรามันยี่สิบ
เพื่อนเนาะ
ไม่เอ๋อสักคน
ยายาปนปนมาไม่ได้
ของจริงไงย่า
เล่นดีเล่นดีเล่นดี
เฮ้ยมันนี่เฮ้ยมันนี่มาหากูนี่ใครกระสุนที่ใครจะเบิกก่อนมาหากูนี่มา
เฮ้ยเฮ้ย
ชาลีขอข้าวจานบังขอหน่อยดิบังขอหน่อยดิบังขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อยดิ
ไม่พี่แต่ผมผมมันต้องเบิกมันต้องมีเบิกกระสุนคืนนะ
มาดูพับจีมึงมาคุยกูดิมาดูพับจีมึงมาคุยกูดิ
ผมเข้าเนื้อครับพี่ที่เรา
พันของกูพันพันแม็กพันแม็กพันแม็ก
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เบิกไว้เติมตัวไว้ก่อนถูกป่ะ
พันแม็ก
ของพี่ก่อนเดี๋ยวค่อยเบิกอีกทีนึง
เออ
หนึ่งสี่สามหก
เก้าแปดศูนย์พี่เลิฟกระสุนหมดตู้แล้ว เก้าแปดศูนย์ครับพี่
ไอ้อุ้มกระตึงช่วยเพื่อนกระตึงเฮีย
หนึ่งครับ
ได้กันดีจัด
ผมไม่เห็นมึงอ่ะประตูไหนตา
ไม่พอไม่พอ
กูดูสภาเอรอแล้วเมื่อกี้อ่ะเฮียนึกว่าไปแล้วดีนะให้เรือมาช่วยกู
เขาน่าจะเขาน่าจะกำหนำอยู่อ่ะอุ้มทุกคน
ใครใครมีเวลาคุกเก็บของนะเข้าไปน่าจะเจอมันอื้อเลย
เราอาจจะไม่ซีเรียสแต่เขาถ้าเขาแจ้งเราก็โดนเก็ตป่ะ
ไม่จอนมึงฟังกูนะ
ไม่มันมันไม่มีปัญหาแต่แต่มึงไม่ไม่มีดีกว่า
ไม่หมายถึงว่ามีปัญหาไม่ถ้าไม่ให้ไอ้เรื่องนั้นก็ไม่มีปัญหาเพื่อน
พยายาม
ไม่จังหวะกูไม่ได้
ไอ้แวนไหนวะไอ้แวนไอ้แวน
ว่าแบบพยายามอย่าหลุดนะ
ที่ที่กูด่ามันนะเพราะว่ามันบัฟก่อนแค่นั้นแหละ
เจ็ดสามครับพี่
เจ้าเจ้าเจ้า
หน้าบ้านบีจีได้พวกคุณเละ
เออใช่มันพูดน่ารำคาญอ่ะ
มันพูดแบบวุ่นวายอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ
เอามาเถอะช่างมันเถอะ
เอ้ย
ปล่อยมันเถอะปล่อยมันเถอะ
ไอ้เหี้ยเล็กน้อยไม่
เรื่องแค่นี้มึงจะมาใส่ใจเหี้ยอะไรมึงก็บัฟมันไปสิ
มันแค่วันแรกเองไอ้เหี้ยใจเย็น
มึงฟังกูนะไอ้เหี้ยมันด่ามึงมึงก็บัฟมันสิ
มีอะไรมีอะไร
ไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ดูกูแต่กูได้ยินเสียงช็อต
พี่ครับไอไอไอเหยาเสียงดังนะครับพี่มันกึมหนึ่งครับ
ไอ้ช็อตแรปอีดาวตรงนี้นะ
ก่อนนี้เกี่ยวก่อนมีอะไรเป็นคุยหน้าบิ๊ก
รับกันโคตรโหดเลย
เออมีอะไร
เปมหน้า
บัฟมัน
บีจี
บัฟบัฟบัฟ
บัฟว่า
บัฟว่า
ก็บัฟของมันอ่ะเออมันก็บัฟของมันนั่นแหละ
ก็บัฟในขอบเขตใช่ไหมก็ปกติ
ปกติก็เดี๋ยวปกติ
เรื่องปกติเรื่องปกติ
ก็บัฟมาแล้วก็บัฟ
แล้วเมื่อกี้มันไฟแพ้
บัฟมันแค่นั้น
ไฟแพ้ตรงกองปูนกูเลยบอกว่าเหมือนเดิมอยากจะประกาศตีนกูแค่นั้นเอง
เงียบเมื่อกี้มันเงียบเลยเงียบเงียบจัด
คำคมบาดใจลูกมากดซะ
เหี้ยเพราะช็อตมันบัฟก็บัฟไปปล่อยไปพี่
ไปที่มันได้อุ้ม
ไม่แต่ตอนนี้ไอ้กระสุนใครที่เอาไปเยอะขอขอแบ่งมีแบ่งอีกไหมมีอีกไหมกระสุนต้องอัดเพิ่ม
มันมันจ้องมันจ้องขึ้น อาร์ สามสี่ ไม่หยุดเลยอ่ะพี่บัง
เฮ้ยใครมีเวลาคุกใครมีเวลาคุกพร้อมสู้นะบอกก่อน
ไอ้แวน
เอาไม่ได้
ไอ้แวน
เออแล้วคนที่มามันจะเด้งกลับเข้าไปปะวะน่ะ
ไม่มึง
เด้งมา
เอามาไอ้ที่พี่พี่ให้ไปหมดยัง
รีบเข้าจ่อ
อะไร
ไม่แล้วมึงไม่
ไม่ต้อง
แล้วเวลาอ๋อแล้วมึงคัดออฟเป็นไงบ้างใช้ได้ใช่ไหม
พี่นุ๊กพี่นุ๊ก
โอเค
พี่นุ๊กแบ่งแม็กผมสักสิบแม็กดิพี่
ได้ได้ได้
พี่คุณอยู่ไหนพี่
พี่คุณ
พี่คุณมาเอาของก่อนก็ได้พี่ตอนนี้ยังว่างอยู่
หนึ่งหนึ่งห้าห้า
เก้าแปดศูนย์ครับพี่
ตอนนี้
เดี๋ยวพี่
ตอนนี้
ว่างไหม
บอลหลักมีใครบ้างอะ
ว่างว่างว่าง
บอลหลักมีใครบ้าง
ทีละอย่างนะท่านนะ
พี่เฉินพี่หลงใครอีก
เลขอะไรพี่เลขอะไร
พี่ก๊อตแวน
หนึ่งหนึ่งห้าห้า
โอเคครบห้า
พี่เก็บก่อน
เอ้ยเบอร์กระสุนแล้วดิ
สวยสวยสวย
พี่มีต้องพี่เห็น
ต้องรอฉัน
ที่บังก่อน
มานี่มานี่มานี่เอากระสุนมานี่
กระสุนหมดแล้ว
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสี่พี่
เก้าห้าหนึ่งครับพี่
อันนี้พี่
ไม่แต่เมื่อวานเราคุยกันว่ายื่นยี่สิบสองไม่ใช่เหรอวะ
นั่นแหละดิ
เราคุยกันยืนยืนถูกแล้วอันนี้เก้าห้าหนึ่งครับเก้าห้าหนึ่ง
ไอ้ปลาเจอในข้างนอกเดียวปะรอรอจับวะ
ตรงนี้เลยป้าตรงนี้เลยป้าตรงนี้
เอาอีกสักหน่อยครับพี่เก้าแปดศูนย์พี่
ผมผมรอเวลาคุกด้วยพี่
ใครมีน้อยจ่อนะทุกคน
คนมีคนที่มีเวลาคุกอะ
เก้าแปดศูนย์พี่
รีบเข้า
รู้ตัวนะรู้ตัวนะทุกคน
มันมีครึ่งชั่วโมงมันตีไม่ได้
รีบเข้าแล้วนะแชท
รู้ตัวนะทุกคนโอเคเจอกันกูไปเทรนนิ่งเดี๋ยว
อย่าลืมเล่นให้สนุกเล่นให้สนุกไอ้ย่า
กูไปบอมมือกูเดี๋ยว
ใช่ให้สนุกใช่ซันฉากฮามีเยอะแยะไอ้เหี้ยมึงดูดูมันดิ
หาโคตรเยอะเลยไม่
โง่จัดไอ้เหี้ยอุ้มคนไม่ได้เข็มขัดอย่างเงี้ย
ใช่หรอมีคนอุ้มไม่ได้เข็มขัดเดี๋ยว
โง่จัดไอ้เหี้ยแล้วผมรถจะพังไงไอ้เหี้ยผมยิงยางมันแม่งขับไปชนข้างทางแม่งกระเด็นออกมาเลยโง่จริงไอ้เหี้ย
ลงให้เองเหรอ
เออลงให้เองเลยรถจะพัง
ไอ้เหี้ยในนิมิตกูจีเพชรโดนเอาไปกึ่มเลย
ใช่คือ
ใช่เหรอ
หน้าหน้ากูเสียเลยแต่
ปล้นได้เหรอ
หน้าเจือนอะไรอ่ะ
หน้าเจือน
เออหน้ากู
ไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
มันมัน
ไม่ครับมันห้ามปล้นเที่ยงคืนปรับแล้ว
อ้าวแล้วทำไมมัน
ตอนแรกกูว่าไอ้เหี้ย
น่าจะผิดพลาด
คิดในใจแล้ว
เอาละแล้วอะไรได้ได้ได้หมดอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่กูช่วยแม่เราช่วยเพื่อนไอ้สัตว์ใครดึงไว้สัตว์
เห็นนาฬิกาสวยมั้งเอาไป
ไม่ใช่ต้องรัดไง
ดึงแหลกอ่ะ
ชอบเล่นหน้าบ้านมากไอ้สัตว์กูเดี๋ยวกลัวไปหน้าบ้านแม่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเจอหน้าบ้าน
มันมาหน้าบ้านเราเหรอ
ชอบเล่นหน้าบ้านนะ
ไม่ไม่หมายถึงบ้านมัน
โถ่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวระเบิดบ้านมันเอาแม่งเลย
ไม่ ผมอุ้มผมอุ้มศพอยู่หน้าบ้านมันไงมันชอบนะ
ไอ้เหี้ยมือมือมึงต้องเห็นช็อตหน้าบ้านที่ประตูมันอะประตูประตูดวนเก็บรถไอ้แต่ละส่งกันเข้าไปอ่ะแล้วเสร็จแล้วโดนปิดกล่อง
กูนี่ไงครับงอม
ไอ้เหี้ยช็อตช็อตโดนปิดกล่องแล้วเขาล็อกบ้านใส่อ่ะ
กูไอ้ดุ
กู
เนี่ยไอ้เหี้ย
ถ้าจะเข้ามึงไประเบิดบ้าน
เหี้ยจัด
ไม่ไม่
ท่องในใจเลยเหี้ยนะ
ถ้าสมมติถ้าถ้าสมมติถ้าไม่เยอะจริงๆแล้วไม่พร้อมที่จะระเบิดจริงๆอย่าเข้าไป
ใจมันใจมันห้าว
ดีตรงที่ว่ามันก็เสียของซ่อมเหมือนกันเนี่ย
ไอ้เหี้ยเล่นกูรั่วเลยบอกสั่งถอยไอ้เหี้ยแล้วติดกันอยู่ในบ้านสองคนกูเห็นแล้ว
ไม่พี่จะสั่งถอยอะผมบอก
จอนแล้วมึงรู้ช็อตช็อตถอยอ่ะ
นี่ถามพี่บ่าวกูดีกว่าพี่บ่าวพี่นอนพี่นอนตรงนั้นนานป่ะพี่
เรียบร้อย
ช็อตถอยอ่ะ
พี่บ่าว
ไม่ไม่ตอนแรกกำลังมันๆข้างหน้าหันไปข้างหลังอ่ะโอ้โห
ไอ้จอนกูมีช็อตเฮียอยู่จอน
พี่บ่าวอยู่ปะวะ
ที่กูตายหน้าบ้านมันเห็นปะ
เออ
พี่รู้สึกว่าพี่บ่าวน่าจะนอนตรงนั้นนานแล้วนะเว้ย
เหมือนกำลังจะห่อมั้ง
ใช่พี่ไอ้
อยู่ดีเวลาคุกกูหมดเด้งไม่ได้สอนอ
ที่เราขับวนหา
เขาตอบมาเลยไง
เออกูคุยนายกแล้วนายกบอกว่าความจริงอะมันต้องเล่นต่อแต่ทีนี้เหมือนเขาไม่เล่นมั้งเขาบอกให้ไม่เป็นไรปล่อยไปเลย
เตอร์มันขาดอะไรหรือเปล่าของมันอ่ะ
มันขาดกุญแจบ้านนะ
ขาดแค่กุญแจบ้านลูกเกอร์ถ้าข้างหลังไม่ปล่อยนะเพื่อนไม่ได้นะ
ปล่อยอะไรวะ
เฮ้ยไม่ไม่คุยกับนายกแล้วมาคุยกับนายกแล้ว
มาคุยกับนายก
ไม่หมายถึงว่าฝั่งกากินังอ่ะไม่เอาแล้ว
แล้วก็เฮ้ยอีกอีกอย่างหนึ่งคือพวกมึงอ่ะเมื่อกี้ไฟชนะตรงเมื่อกี้มึงควรหิ้วแล้วรีบไปทิ้งน้ำนะช้าไปหน่อยเพราะว่าถ้ามึงทิ้งน้ำมันอาจจะ
มันมีกูทำอยู่คนเดียวมันเซ็ตไม่ได้
เออใช่กูก็พยายามจะจะจะเออนี่
อะไรนะพี่มาถึงเซ็ตนานไม่ได้ยังเข้ามาตั้งครึ่งชั่วโมงอยู่ดีพี่
ไม่ครึ่งชั่วโมงแต่มันก็ยังไงมันก็ช้าอยู่ดี
หน้าบ้านบีจีป่ะ
น่าจะไปคิดไม่อย่าไปคิดมากเรื่องพวกนั้นนะพี่พอเข้ามาเราก็ต้องเซ็ตเหมือนกัน
ก็ตัดทรัพยากรเล็กๆน้อยๆเอาให้หมดอ่ะ
มันหมดตัวอยู่แล้ว
ไม่สุดท้ายมันครึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว
พี่บอกพี่ทิ้งตรงนั้นนานป่ะ
ไม่ ค่าหมอไงพี่ค่าหมออะไร
อะไรนะ
คืออะไรน้อง
ไม่พี่อยู่ตรงนั้นนานป่ะไอ้ตรงจุดที่พี่เพิ่งเกิดที่ผมชูพี่อ่ะ
ใช่จุดนั้นนานไหม
เอา
นะพี่เบาอ่ะ
ถ้าถ้าเอาลึกๆก็คือแบบกำหมัดอยู่ก็แค่นั้น
ไม่นานป่ะพี่
นานนานนาน
มันมีอะไรแปลกๆไหมล่ะ
ผมวนมาแล้ว
อะไรแปลกๆ
ไม่ผมวนมาตรงสูบพี่แล้วเว้ยแต่มันหาไม่เจอรอบแรกผมก็เลยวนที่
แต่เสียงครับ
แล้ววิธีการเยี่ยมมากเลยนะที่เข้ามายิงยางอ่ะตอนที่กูอยู่ไอเบล
มันอุ้มเรา
ยางแตก
พี่นี่อยากจะพูดใจจะขาดโทรแต่ว่าพี่พูดไม่ได้
นึกว่าโดนแล้วไอ้เหี้ย
มันแปลกอย่างเดียวครับพี่เกียร์มันเล่นอุ้มไหล